วันนี้ประมวลภาพความคืบหน้า โครงการก่อสร้างพระพุทธปฏิมากร หลวงพ่อใหญ่นาคปรก สำเร็จนำโชคนำชัย ซึ่งเรานั้น ได้ดำเนินการก่อสร้าง ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามปี ครบบริบูรณ์ จากนั้นผลงานเราก็มีความคืบหน้ามาตามลำดับ ในส่วนศรัทธาสาธุชนก็ ร่วมด้วยช่วยกันน้อมถวายปัจจัย ตามกำลังศรัทธาของตน เพื่อเจตนาบูชาพระพุทธศาสนาสร้างองค์พระพุทธปฏิมากร น้อมถวาย สืบทอด ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชา สองวันที่ผ่านมานั้นเราไม่สามารถจะขึ้นไปติดเกล็ด ขนดพังพานของพญานาคมุจลินชั้นบนได้ เพราะฝนตกจึงลงมาข้างล่าง พร้อมเพรียงกันติดเกล็ดขนดภายในพญานาคมุจลิน ซึ่งในภายในนั้นเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระพุทธ ปฏิมากร ปางสิหัสยาต จึงประมวลภาพให้ศรัทธาสาธุชนได้เห็นทั้งเป็นภาพนิ่งและประมวลภาพเป็นวิดีโอ ได้เห็นความคืบหน้าก็ขออนุโมทนาศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เราได้ร่วมบำเพ็ญมา และก็ในลำดับต่อๆไปก็จะมีบุญตามกาลเวลา บุญแซนโดนตาบุญเบน บนเบนเขมรในชุมชนของเราแล้วก็ถัดจากนั้นสิบห้าวันก็เป็นวันออกพรรษา สองวันจากนั้น เป็นบุญกฐินสามัคคีจึงประกาศเจริญพรให้ศรัทธาสาธุชนได้มีโอกาสเจริญพรร่วมบุญได้ตามกำลังของตนของตน วันนี้ขออำนาจแห่งบุญกุศลจงช่วยอำนวยหนุนส่งเสริมให้สาธุชนทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตลูกหลานประกอบกิจการงานจงเป็นผู้มีโชคมีลาภมีชัยปลอดภัยแคล้วคลาดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอสิ่งเหล่านั้นขอจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
จะอ่านโมโมเรียกอ่าน